สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้เรามาดูหนอนขี้โกรธกันนะครับท่านผู้ชมครับ นะหนอนพวกนี้นะครับ กระผมจับตัวของเขาออกมาจากมะม่วงสุกนะครับ ที่เขาเข้าไปกัดไปกินแล้วทำให้มะม่วงเน่านะครับท่านผู้ชมครับ หน้าตาเขาเป็นอย่างนี้แหละครับนะขี้โกรธนะกระดึบกระดึบไปไม่ทันใจก็กระโดดนะครับ แล้วก็ขดตัวแล้วก็โดดไปกระโดดมานะครับ จับมาอยู่ สามสี่ ตัวครับนะนั่นนะครับ กระโดดปุ๊บปุ๊บเลยนะนี่ก็คือตัวการที่ทำให้เรากินมะม่วงไม่ค่อยอร่อยนะครับท่านผู้ชมครับอ่าอืมหนอนพวกนี้แหละครับที่ทำให้บรรยากาศการกินมะม่วงของเราไม่ค่อยอร่อย เพราะว่ากินกินไปก็เจอหนอนนะครับกระโดดดึบรับดึบรับไปไหนต่อไหนนะครับท่านผู้ชมครับอ่าโอ้โห นี่ก็ทำท่าว่าจะกระโดดแล้วอ่าตุ้มไปไกลเลยครับท่านผู้ชม อืมอืมกระโดดไปถึงไหนก็ไม่ทราบครับเนี่ยครับท่านผู้ชมที่เคารพท่านที่รับประทานมะม่วงสุกนี่ก็ขอให้ระวัง เดี๋ยวไปเจอตัวไอ้หนอนอุบาทพวกนี้เข้าให้แล้วก็กินไม่อร่อยนะครับท่านผู้ชมครับ โดดตุ๊บเลย เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับทางช่องของเราก็ขอนำเสนอต่อท่านผู้ชมนะครับ โปรดระวังเวลาทานมะม่วงนะครับท่านผู้ชมครับ เขาจะไปฝังตัวอยู่ในมะม่วงสุกนะครับอ่าก็ขอให้ท่านมีความสุขกับการอ่ารับประทานมะม่วงนะครับ แต่ก็ขอให้ระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากหนอนพวกนี้นะครับท่านผู้ชมครับ อืมอืมครับ กระดึบกระดึบไปมาอยู่ไม่รู้จะไปที่ไหนนะครับ อืมครับนี่หนอนขี้โกรธครับ ตึ๊บเลยนะครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม นะชอบกดไลค์ใช่กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ